สวัสดีครับToyota Altis คันนี้นะครับ วางเครื่องข้ามสายพันธุ์มา ก็เลยเป็นเขยตะกี2 คืน <laughs> นอนมา2 คืนครับ คันนี้ถามว่าเรียบร้อย 100% ไหมยังนะครับ ต้องไดสตาร์ทกับ <coughs> ระบบช่วงล่างยังมีปัญหาอยู่แต่เนื่องจากเราแก้ไขเบื้องต้น เพราะว่า เครื่องยนต์ดัดแปลงมานะทำอะไรแต่ละอย่างนะมันค่อนข้างจะเสียเวลามาก แต่ตอนนี้ ระบบเกียร์ที่มีปัญหาก็ บรรเทาลงไปเยอะ เราต้องถอดสมองเกียร์มาล้างอีกครั้งหนึ่งนะ ต้องมีเวลาอีกครั้งหนึ่งนัด ระหว่าง2 คืนที่เป็นเขยตะคีนั้น เจ้าของรถมาดูการทำงานตลอดเวลานะครับ หลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องแก้ไขให้ รถยนต์คันนี้กลับบ้านได้นะครับ เราจะให้เจ้าของรถแนะนำตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวด้วยครับ มาจากไหน
ผมชื่อเอกครับมาจากพระประแดง
ประแดง
ครับรถมีปัญหาช่วงตอนเช้า เวลาสตาร์ทเครื่องครั้งแรกเนี่ยมัน เข้าเกียร์เครื่องมันจะสั่นกระตุก
ครับ
ก็เลยมาหาอาจารย์ให้อาจารย์ช่วย ดูแลให้ แล้วก็เวลาออกตัวช่วงแรก มันจะอืดหน่อย มันจะอืดพอออกตัวไปปลายก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่จะเป็นช่วงแรกเริ่มต้นช่วงต้น เวลาเรา speed ช่วงแรกมันจะอืด
จะอืดมากใช่ไหม
ครับจะอืดเหยียบไม่ได้ดังใจมันจะเร่งเหยียบลงไปตั้งครึ่งหนึ่งมันก็ยัง
ครับ
<laughs> ค่อยๆออกตัวไป ครับแต่ว่าตอนนี้แก้ไขเรียบร้อยแล้วก็รู้สึกออกตัว คล่องมากขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะครับ
ครับ
ครับ
ถ้าสารเคลือบเกียร์จะเข้าไปช่วยเคลือบไปเรื่อยๆจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
แต่ ครับ
เพราะว่าอาการเกียร์มันค่อนข้างจะหนัก
ครับ
รั่วในหนักมาก อันนี้ อีกอย่างข้ามสายพันธุ์ด้วยไง
ครับ
ก็เลยทำเสียเวลามากเลย
วางเครื่อง 3S มา
ครับผม เอา ตอนนี้ 70-80% แล้ว เหลืออีกเล็กน้อยเราก็นัดกันมาเที่ยวหนึ่ง
<laughs> ครับ
ครับเราจะแก้ไขเรื่อง ไอ้ที่ค้างๆไว้อยู่
ครับ
เช่นเพลาขับ มันจะดูมันจะหนุนเครื่องขึ้นมาได้ไหมถ้าหนุนได้จะหนุนให้ แต่ ผมจะให้ไปหาอาจารย์ชอนด้วยอาจารย์แดงที่พระประแดงก่อน
ครับ
เขาดูให้ก่อนก็อยู่ใกล้บ้าน
ครับ
ครับ ก่อนจะกลับจะดึกพี่ผู้หญิงอยากกลับบ้านแย่แล้ว2 วัน
ครับ
<laughs> อยากฝากอะไรถึงสมาชิกที่ใช้ รถยนต์คันนี้ที่ข้ามสายพันธุ์ที่มีปัญหา
ครับก็ อยากจะ บอกว่าถ้าครับทำรถข้ามสายพันธุ์เนี่ย มันผ่านมาหลายมือ ต้องหาช่างที่รู้รู้ลึกรู้จริงครับถึงจะได้ปัญหาจะได้ไม่ค่อยมี ก็ ผมก็ผ่านมาไปหาหลายช่างแล้วก็บอกว่าช่างก็โทษกันอยู่บอกว่าคนนั้นทำมามั่วมั่วมั่วกันไปหมด แต่ทีนี้พอได้ดูอาจารย์ทำแล้วก็รู้สึกประทับใจครับมีความเชื่อมั่น ก็เลยมาหาอาจารย์ที่ตาคีนี้ครับ
ครับผม
ก็ ฝีมือก็โอเคครับ ก็ ฝาก ถ้าใครมีปัญหาอย่างผมนะครับ ก็ลองมาปรึกษาอาจารย์ดูครับ
ครับ
คิดว่าแก้ไขได้ครับ ขอบคุณครับ
ขอให้เดินทางปลอดภัยครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับน่าจะถึงบ้านกี่โมงอ่ะเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้ว
ครับ ประมาณ